สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ได้ไฟเขียวไปหกดวงสีเขียวไปหกดวงผ่านเข้ารอบ
มันเป็นโลกทั้งใบของพวกเรา
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อมากๆ
อย่างน้อยเราก็น่าจะได้ลองในสิ่งที่เราท้าทายให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้
ไม่คิดว่าจะผ่านเลยด้วยซ้ำค่ะ
เขาซื้อเราแล้วยายเขาซื้อเราแล้วแม่ธุรกิจเรารอดแล้ว
อยากให้แม่ได้เห็นว่าลูกแม่คนนี้มีความตั้งใจและความพยายาม
เราเองอยากจะเป็นนิลมังกรที่เป็นเสมือนแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนครับ
นี่เป็นเพียงเสียงส่วนหนึ่งของทีมที่ผ่านด่านออดิชั่นกับสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านั้น วันนี้ความตื่นเต้นเร้าใจจะทวีคูณเมื่อทีมที่รอขึ้นประกาศสักดาบนเวทีต้องมาแย่งชิงตั๋วผ่านด่านออดิชั่นที่มีเหลืออีกแค่เพียงห้าที่เท่านั้นใคร present ดีรอด
สามเดือนที่จะถึงนี้เราอยากจะผลักดันสิบชุมชนต้นแบบขึ้นสู่การเป็นรายได้หนึ่งร้อยล้าน
ใครมีสุดยอดนวัตกรรมได้ไปต่อ
เรานำวัสดุของท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาเป็นกระบวนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อทำให้สามารถแตกตัวได้เร็วขึ้นกว่าปกติห้าเท่า
และที่สำคัญใครผ่านคำถามสุดโหดเหล่านี้ไปได้
สามเดือนร้อยล้านกลยุทธ์คือ
เอาก็จริงๆเนี่ยมันสามารถทำขนาดนั้นได้ไหม
กลุ่มลูกค้าคุณคุณต้องรู้เลยสิ
เตรียมตัวทะยานเข้าสู่รอบต่อไปของนิลมังกร The Reality ได้เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวิลลี่แมนทอชครับและนี่คือรายการที่มาเฟ้นหาสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยกับนิลมังกร The Reality ซึ่งหน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังของรายการนี้ได้แก่ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ศูนย์แบรนด์ เค ยู มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับขอบคุณมากทั้งสามองค์กรครับ สุดยอดธุรกิจกว่า หนึ่งพัน รายจากทั่วประเทศผ่านการคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นจนในที่สุดเราก็ได้ผู้แข่งขันทั้งหมด ยี่สิบ ทีมโดยทั้ง ยี่สิบ ทีมนั้นนะครับจะต้อง มานำเสนอธุรกิจของตัวเองต่อหน้าท่านคณะกรรมการเชิญพบกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหกท่านครับ
และนี่ก็คือโฉมหน้าทีมผู้ผ่านด่านออดิชั่นทั้ง เจ็ด ทีม ที่มีสุดยอดนวัตกรรมเป็นตัวนำขับเคลื่อนธุรกิจ ทีมที่ หนึ่ง Daywork กับธุรกิจแอปพลิเคชันหางานพาร์ทไทม์ ทีมที่ สอง Campfire ที่มากับสุดยอดโปรแกรมแห่งโลกอนาคต ทีมที่ สาม สายเนื้อ by พินซูปแพลตฟอร์มร้านขายอาหารแช่แข็งขวัญใจพี่น้องชาวมุสลิม ทีมที่ สี่ ปลาร้าแม่ละมุนที่ละมุนสมชื่อ ทั้งรสชาติและนวัตกรรมการผลิต ทีมที่ ห้า เค เอช Edition กับการใช้นวัตกรรมผลิตเสื้อผ้าแนวแฟชั่นสุดชิค และทีมที่ หก กับทีมที่ เจ็ด ที่ใช้นวัตกรรมในการบรรจุผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญขายความอร่อย จนทะลุผ่านด่านออดิชั่นไปได้ กับทีมเคยนี่คะและน้ำพริกสอบ by เชฟเมย์
สำหรับทีมต่อไปครับจากจังหวัดมหาสารคามครับ ขอต้อนรับทีม ThaiTissueCulture
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจเอกอนุวัฒน์อินประหลัดนะครับจากบริษัทไทยทิชชูคัลเจอร์อินเตอร์เนชั่นแนลภูมิภาคของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผมผมก็มั่นใจว่ายังไงเนี่ยธุรกิจหรือนวัตกรรมของเรามันก็โดดเด่นอยู่แล้วนะฮะทำไมเราจะต้องตื่นเต้น เราก็แค่ตอบตามธุรกิจที่เราทำอยู่ก็แค่นั้น บริษัทไทยทิชชูคัลเจอร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับเราคือผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับพืชนะครับโดยวิธีการขยายพันธุ์แบบการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการขยายพันธุ์แบบต่างๆ นานามากมาย ในเมื่อ demand มันมาก แต่ว่า supply คือผู้ผลิตเนี่ยทำมันมาได้น้อย เราเนี่ยนำวัสดุของท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาเป็นกระบวนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อทำให้พืชเนี่ยสามารถแตกตัวได้เร็วขึ้นกว่าปกติ ห้า เท่านะครับและสิ่งสำคัญก็คือว่าเราพัฒนาพืชไม้เมืองหนาว และพัฒนาพืชไม้เนื้อแข็งต่างๆ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจให้สามารถปลูกในพื้นที่ของประเทศไทยได้ โดยที่เราได้ทำณตอนนี้คือแอปเปิลพันธุ์ฟูจิ ซึ่งคนไทยเนี่ยนิยมทานที่สุดนะครับแล้วก็เป็นการนำเข้ามากที่สุด การตลาดของเราเนี่ยแบ่งเป็นการตลาด สอง แบบด้วยกัน ก็คือตลาดออฟไลน์และตลาดออนไลน์ ตลาดออฟไลน์ของเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มตลาดเกษตรกร กลุ่มตลาดผู้ประกอบการ ซึ่งเขาจะนำต้นไม้ตัวนี้ไปสร้างมูลค่าสร้างธุรกิจ ตลาดออนไลน์เราแบ่งเป็น สอง ชนิดด้วยกันก็คือตลาดในประเทศและต่างประเทศนะครับ ซึ่งอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะขยายฐานการผลิตเพื่อให้การผลิตเพิ่มมากขึ้น
ป้าน้อยส่งข้อความมาก่อนเลยครับ ฟังเพลินมาก พี่ขายอะไรครับ
ขายอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมขายต้นไม้ที่เกิดจากการขยายพันธุ์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับผม
คราวนี้พอคุณขอออกมาทีเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนต้นเนี่ย ราคามันไม่ตกเหรอครับ
ไม่ใช่แค่ ผู้ซื้อที่เป็นคนในประเทศไทยเท่านั้น แต่ณปัจจุบันเนี่ยต่างชาติเริ่มหันมานะครับสนใจเรื่องไม้ประดับหรือไม้ใบมากขึ้น
ในการเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยมันไม่ได้มีวิธีเดียวมันมีหลายวิธี
ครับ
คุณเป็นหนึ่งในวิธีที่ใช้นุ่น
ใช่ครับ
แต่คนอื่นก็ยังเพาะเนื้อเยื่อได้โดยใช้วิธีอื่นๆ
ใช่ครับต้องบอกตามตรงนะฮะว่านุ่นเนี่ยสามารถที่จะดูดซับน้ำเนี่ยเข้าไปหรือว่าอาหารต่างๆเนี่ยเข้าไปให้ให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น
เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นแอปเปิลสายพันธุ์ฟูจิหรือเป็นสายพันธุ์ที่เราดัดแปลงเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้เป็นสายพันธุ์ที่เราดัดแปลงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลองไล่เป็น process ให้ฟังหน่อยของคุณเนี่ยนวัตกรรมแต่ละส่วนเนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง
พืชตัวนี้นะครับสามารถที่จะ แตกได้เยอะขึ้นทำให้บริษัทหรือว่ารายได้เพิ่มมากขึ้นลดรายจ่ายลงแล้วก็เราใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการอนุบาลต้นไม้นะฮะทำให้ต้นไม้ที่อยู่ในขวดแก้วเนี่ยที่มีมูลค่าหลักหมื่นและหลักแสนอยู่แล้วนะฮะของอาจารย์ที่ถืออยู่ อาจารย์ว่าราคาเท่าไหร่ครับ
สองพัน
ห้าหมื่น บาทครับ
ว้าว
ใช้วิธีอะไรในการเลือกแล้วก็วิธีการตั้งราคา
ตั้งตามความสวยหรือความด่างของเขาเองถ้าด่างมากด่างสวยราคาก็จะพุ่งตามครับ
ใครเป็นคนกุมกลไกตลาดหรือราคาอะไรพวกนี้
ที่จริงแล้วคนที่ควบคุมอยู่คือประเทศจีนเองแล้วประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ขายต้นไม้ออกต่างประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่ติดอันดับนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยประเทศจีนจะเป็นคนกำหนดราคาว่าไม้ตัวนี้ราคาแพงมากน้อยเพียงใดครับ
ต้นไม้ที่คุณขายคือเป็นเป็นขวดแบบนี้ใช่ไหมครับปีหนึ่งขายอยู่สักกี่ขวดครับ
ปีหนึ่งคิดเป็นต้นดีกว่านะครับเพราะว่าบางบางขวดแก้วเนี่ยเราก็อาจจะใส่ถึง ห้าถึงสิบ ต้นก็ได้นะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ยตอนนี้นะครับที่เราขายอยู่ก็คือ ห้าแสน ต้นต่อปีครับ
และที่กำลังจะสเกลขึ้นไปนี่จะสเกลขึ้นไปในเลเวลไหนครับ
คือเราคาดการณ์ว่าปี หกห้า นะครับเราจะสามารถที่จำหน่ายต้นพันธุ์พืชรวมแม้กระทั่งส่งออกต้นพันธุ์พืชเองนะครับ ประมาณหนึ่งล้านต้นนะครับผม
สองเท่าคุณคุณคุณบอกว่าจีนคือเจ้าตลาดในการส่งออกต้นไม้เหล่านี้ แล้วพอคุณจะบุกตลาดโลกเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปชนะจีนครับ
ด้วยคำว่าภูมิอากาศในประเทศไทยแล้วเนี่ยทำให้ต้นพืชทุกอย่างเนี่ยที่เราที่เรานำมาผลิตหรือว่านำการส่งออกเนี่ยมันทำให้มีคุณภาพ
ทีม ThaiTissueCulture ต้องการไฟเขียวจากคณะกรรมการอีกสองดวงเป็นอย่างน้อยถึงจะทะลุผ่านด่านออดิชั่นสุดโหดนี้ไปได้แต่ถ้าได้ไม่ถึงสองดวงแล้วก็เก็บของตีรถกลับมหาสารคามทันที
ThaiTissueCulture ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
เอาล่ะครับทีม ThaiTissueCulture กระชากตั๋วผ่านด่านออดิชั่นไปได้อีกหนึ่งทีมทำให้ตอนนี้ตั๋วผ่านด่านออดิชั่นเหลืออีกเพียงสี่ใบเท่านั้น ทีมที่เหลือมีสุดยอดนวัตกรรมอะไรดีๆรีบนำเสนอเลยนะครับ
เชิบเชิบหนึ่งร้อยหกสิบบาทโอ้โหโกงไม่ได้
เพราะถ้านำเสนอได้ไม่ดีพอกรรมการก็พร้อมที่จะไม่ให้ผ่าน